การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดงานสุดยิ่งใหญ่ Bangkok International Food Festival สองพันยี่สิบสาม พร้อมเสิร์ฟความอร่อยระดับเชฟมิชลิน เปิดงานสุดยิ่งใหญ่ค่ะ เอาใจขาชอบสายชิมทั้งหลาย งานนี้ทททค่ะ พร้อมเสิร์ฟความอร่อยกับเทศกาลอาหารระดับอินเตอร์ ที่รวบรวมความอร่อยสุดยอดจากเชฟมิชลินระดับประเทศและนานาชาติ ในงาน Bangkok International Food Festival สองพันยี่สิบสาม กันค่ะ โดยภายในงานได้รับเกียรติจากนายอภิชัยฉัตรเฉลิมกิจ รองผู้ว่าการด้านสินค้าและธุรกิจท่องเที่ยวททท เป็นประธานเปิดงานค่ะ พร้อมด้วยดรณัฐกิจตั้งพูนสินธนา ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการตลาดบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนค่ะ และผู้แทนจากสมาคมผู้ประกอบวิสาหกิจในย่านราชประสงค์ค่ะ ร่วมในงานค่ะ โดยภายในงานค่ะ คุณผู้ชมจะได้พบกับโซนร้านค้า ร้านเด่นร้านดังมากมายค่ะ ที่คัดสรรรวมมาไว้ในที่เดียวกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซน International Food ค่ะ โซนมิชลินไกด์โซนร้านเด่น ห้า ภูมิภาค โซนสตรีทฟู้ดค่ะ นอกจากนี้ยังมีการสาธิตทำอาหารและขนม รวมถึงฟรีคอนเสิร์ตจากศิลปินมากมายอีกด้วย ซึ่งงานค่ะจะจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้ ณ ลานหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ ตั้งแต่เวลา สิบห้า นาฬิกาไปจนถึงเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาค่ะ
Bangkok International Food Festival สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ เราจัด ตามแนวคิดของรัฐบาลในเรื่องของ Soft Power นะครับ ในเรื่องของ ห้า เอฟ นะครับ Food เนี่ยเป็น F ตัวแรกที่รัฐบาลได้ขับเคลื่อนนะครับ วันนี้เราได้ดำเนินการในในส่วนของ เทศกาลอาหารเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็น International เนี่ยเราก็เชิญเชฟจากต่างประเทศมาร่วมในงานนี้ด้วยนะครับมีรสชาติอร่อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ มิชลินสตาร์นะครับในในเรื่องของตรงนี้เราจัดสรรมาในในงานนี้ทั้งหมด ครับในส่วนตรงนี้เราก็ติดตามนะครับคัดออกมาในเรื่องของรีวิวด้วยนะครับนะครับแล้วก็ในเรื่องของที่พยายามที่อาหารจะไม่ซ้ำกันนะครับจะได้คนที่มาเดินในงานเนี่ยก็จะได้ทานอาหารที่มันหลากหลายนะครับแล้วก็หลาย เขาเรียกว่าหลายพื้นที่หลายหลายถิ่นนะครับของดังทั้งห้าภาคของประเทศไทยเนี่ยเรามีเยอะเราก็อยากจะเชิญชวนให้มาชิมแล้วก็ออกเดินทางท่องเที่ยวครับ การจัดในงานนี้เราได้รับความร่วมมือจากเซ็นทรัลพัฒนาที่อยู่เนี่ยนะครับแล้วก็ย่านราชประสงค์ที่ร่วมสนับสนุนด้วยนะครับตั้งแต่วันนี้นะครับก็คือวันที่ยี่สิบหกถึงวันที่สามสิบเลยนะครับก็มีทั้งหมดห้าวันเต็มนะครับ เราคาดการณ์ว่านักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาในงานนี้ไม่ต่ำกว่า สามหมื่น คนแน่นอนนะครับรายได้สะพัดมากกว่าสิบ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดล้านบาท ไฮไลท์ของงานก็คืออาหารนี่แหละที่เป็นไฮไลท์ที่สุดนะครับแล้วก็เชฟเนี่ย ที่เราเชิญมาเนี่ยก็จะสร้างสรรค์ อาหารจานเด็ดๆนะครับโดยใช้วัตถุดิบของในประเทศเรานะครับสร้างสรรค์ อาหารจานเด็ด จานดังที่ไม่เคยมี มาก่อนนะครับไอ้เรื่องนี้คือเป็นไฮไลท์ที่เราเชิญเชฟต่างชาติมาเพื่อให้เขาได้สัมผัสถึงวัตถุดิบของไทยแล้วก็ได้นำไปเผยแพร่ในต่างประเทศด้วย
ต้องบอกว่าต้องขอก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ ที่ได้มอบเกียรติให้ทางเซ็นทรัลพัฒนาได้เปิดรับงานดีๆในครั้งนี้นะคะ คือต้องบอกว่าเซ็นทรัลพัฒนาเองเนี่ยด้วยพื้นที่ตรงลานสแควร์เราเนี่ยเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่เหมาะกับการที่จะนำงานที่มีความหลากหลาย แล้วก็มีความเป็น international มาจัดที่นี่นะคะแล้วก็ประกอบกับตรงนี้เองเนี่ยก็เป็น center ของเอ่อกรุงเทพนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่มีงานที่เป็น international มาเนี่ยตรงนี้ก็น่าจะเป็นสถานที่ที่เหมาะสม แล้วก็ก็ต้องขอขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ
ฮะ
ทางสมาคมผู้ประกอบวิสาหกิจในย่านราชประสงค์นะคะ ก็มีความยินดีให้การสนับสนุน งาน Bangkok Food Festival สองพันยี่สิบสาม ใน ห้า วันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ที่จัดงานดีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณทางเซ็นทรัลพัฒนานะคะ ที่ให้จัดที่ลานเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ก็อยากจะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ใน ห้า วันนี้ให้มาชิมอาหารอร่อยๆกันนะคะ
คือพลาดไม่ได้จริงๆก็คือครั้งนี้ครับมีโอกาสที่ได้นำเชฟจากต่างประเทศก็เกือบแปดประเทศที่มาครั้งนี้ครับไม่ว่าอเมริกาสเปนอิตาลีนะครับแล้วก็เนเธอร์แลนด์หรือจากทางเอเชียเนี่ยก็ยังมีในเรื่องของญี่ปุ่นและเกาหลีนะครับต้องมาให้ได้ถ้าไม่มางวดนี้ก็อาจจะต้องบินไปต่างประเทศเองนะครับครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งสุดยอดที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดขึ้นมาครับ
ก็อยากเชิญชวนนะครับงาน Bangkok International Food Festival สองพันยี่สิบสาม นะครับจะจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ นะครับเวลาบ่ายสามโมงถึงสี่ทุ่มนะครับท่านจะได้รับประทานอาหารเด็ดอาหารดังอาหารมิชลินเชฟต่างชาตินะครับรวมไปถึงการแสดงบนเวทีด้วยครับ